แม่ที่เราเคารพบูชาเหนือกว่าสิ่งไหน ไหนเหนือกว่าแผ่นฟ้าพัดสุธากว้างใหญ่แม่รักห่วงใยลูกทุกทุกคนอุ้มท้องเรามาด้วยความอดทนแต่ลูกบางคนยังไม่เข้าใจ
อีแม่มีลูกสามคน
ก็ดีแล้วแม่
คนหนึ่งอยู่ภาคใต้ละนอง
เออ
แถมคนอยู่ตะวันออกระยอง
อือหือ
แถมคนอยู่เหนือได้เมียเป็นคนยองจังหวัดละปูนแต่ละคนฮักอีแม่
อืม
แต่ละคนอยากคือไปอยู่ตย
น่ะ
คนละปูนจะฮืออีแม่ไปอยู่ระยองไอ้คนระยองก็จะฮือไปอยู่ละนอง
ไหน อืม
มันโยนกันไปโยนกันมาอย่างกับอีแม่เป็นลูกฟุตบอล อีแม่ตัดสินใจละ
อืม
อีแม่ไปอยู่แล้วระยองละนอง อีแม่จะไปอยู่ยะลาปัตตานีนราธิวาสปุ่น
ไปอยู่อย่างกูดิแม่
อุ้ยก็จะไปอยู่กับครูจูหลิงกะ มันหักแม่มัน มันเป็นคนเมืองคนเหนือเหมือนกัน ลูกแต่ละคนทำกับแม่แบบนี้ แม่ไม่ปลื้ม